วันนี้เวลา 4:54 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ทรงร่วมวิ่งในงานการแข่งขันวิ่ง โครงการ Run for Wheels วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่ง ซึ่งมูลนิธิศาสตราจารย์ดร.จักร พิชัยรณรงค์สงคราม พร้อมด้วยคณะสัตวแพทยศาสตร์ สมาคมนิสิตเก่าสัตวแพทยศาสตร์ และสมาคมนิสิตเก่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกันจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกดแตรสัญญาณปล่อยขบวนนักวิ่งและนักวิ่งพร้อมสุนัข จากนั้นทรงร่วมวิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตร โดยจุดสตาร์ทเริ่มที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ คณะสัตวแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผ่านหน้าหอประชุมใหญ่ไปตามเส้นทางถนนจันทรสถิต เลี้ยวขวาหน้าสำนักพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมทางเกษตร เข้าถนนสุธรรมอารีกุล ผ่านถนนไพฑูรย์อิงคสุวรรณ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนจักรพันธ์ ถนนสุวรรณวาจกกสิกิจ เข้าทางคณะวนศาสตร์ กลับเส้นทางเดิมและเข้าจุดเส้นชัย ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ คณะสัตวแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยกิจกรรมครั้งนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ ระยะทาง 10 กิโลเมตร ระยะทาง 5 กิโลเมตร และระยะทาง 3 กิโลเมตรสำหรับการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for Wheels วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่ง เป็นการรณรงค์และส่งเสริมให้บุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมถึงประชาชน ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ตลอดจนเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงทำให้ผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และวิธีการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม อันจะส่งผลทำให้สัตว์เลี้ยงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย จะนำไปจัดทำวีลแชร์ให้แก่สัตว์พิการ ตลอดจนสมทบทุน สร้างโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมทั้งสนับสนุนโครงการธนาคารเลือดเพื่อสัตว์เลี้ยงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อทรงวิ่งถึงจุดเส้นชัยแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายดำรงศรีพระราม รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญที่ระลึก และโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับสุนัขหลวงวินเทอร์ จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน ระยะทาง 10 กิโลเมตร ประกอบด้วย ประเภทชาย ประเภทหญิง และประเภทนักวิ่งพร้อมสุนัข โอกาสนี้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แก่รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อสมทบทุนในกิจกรรมของคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย และทรงเป็นแบบอย่างให้กับประสบนิกรชาวไทย ให้หันมาสนใจในการออกกำลังกาย รวมถึงการเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี